ทุกคนเกือบทั่วโลก รู้จักคำว่าโคคาโคล่า แต่ปัจจุบันนี้เรียกสั้นๆเข้ามาครับ เหลือคำว่าโค้ก ถ้าสั่งโค้กก็ให้เข้าใจว่านั่นคือโคคาโคล่า นะครับ และผมก็เชื่อเหลือเกินว่าแทบทุกคนเคยดื่มโค้ก เพียงแต่ไม่รู้ว่าที่มาของโค้กเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบง่ายๆเท่านั้นเอง แต่มันได้สร้างตำนานโลก ก่อนที่จะฟังเรื่องราวเหล่านี้นะครับ ช่วยกรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ ก็เรื่องราวของมันก็เกิดขึ้นเมื่อประมาณ100 ปีเศษๆผ่านมาแล้วนะครับ ก็มีนายแพทย์ชราชนบทคนหนึ่ง ขี่ม้าเข้ามาในตัวเมือง แล้วก็ผูกม้าไว้ แล้วก็เดินเข้าไปในร้านขายยา พบกับเสมียนหนุ่มคนหนึ่ง เขานั่งคุยกับเสมียนหนุ่ม เหมือนคล้ายๆกับว่ากำลังเสนอขายบางสิ่งบางอย่างให้กับชายหนุ่มคนนั้น ไม่นานแพทย์ชราคนนั้นก็เลยเดินออกมาที่ม้าของเขา หยิบกาเก่าๆใบหนึ่ง มีไม้พายสำหรับคนสิ่งของที่อยู่ในกาอันหนึ่ง พร้อมกับ กระดาษเล็กๆนะครับ เป็นโน้ตสูตรอะไรบางอย่าง นะครับ มาคุยให้กับชายหนุ่มคนนั้นฟัง และก็เสนอขายให้กับชายหนุ่มคนนั้นทั้ง3อย่างเนี้ย500 เหรียญสหรัฐ ชายหนุ่มคนนั้นเขาก็นึกอยู่ แป๊บหนึ่งนะฮะ เขาก็ล้วงเงิน500 เหรียญนะฮะ ซึ่งมันเป็นเงินที่เขาเก็บมาช่วยชีวิตของเขาเนี่ยส่งให้กับนายแพทย์หนุ่มชราคนนั้น แพทย์ชราคนนั้นก็เลยมอบของทั้ง3อย่างให้กับชายหนุ่มคนนั้น นะครับ แล้วก็ ในนั้นก็มีสูตรลับ ที่เขียนไว้อยู่ในกานะฮะ และในขณะนั้นแพทย์ชราและก็ชายหนุ่มคนนั้นก็ไม่รู้ว่า กระดาษแผ่นนั้นแหละจะนำโชคมาให้ แพทย์ชราก็ดีใจเขามีโชคที่เขาสามารถขายกาใบเก่าๆเนี่ยได้ถึง500 ดอลลาร์ ส่วนชายหนุ่มก็ได้โอกาสอันยิ่งใหญ่ โดยเดิมพันเงินออมทั้งชีวิตของเขานะ่ะที่เก็บมาช่วยชีวิตนะครับ500 เหรียญสหรัฐนั่นนะครับเพื่อแลกกับสิ่งนี้ สิ่งที่เขาซื้อคือแนวความคิด ส่วนที่เหลือคือประวัติศาสตร์ เพราะชื่อของชายหนุ่มคนนั้นก็คืออาซา แคนเลอร์ และกาใบเก่ากับแผ่นกระดาษแผ่นนั้นน่ะ เป็นต้นกำเนิดของการนำเครื่องดื่มโคคาโคล่ามาสู่โลก หลักการของความสำเร็จก็คือ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องกับแนวความคิด ความเสี่ยงอันยิ่งใหญ่ อาซาแคนเลอร์เนี่ยเอาเงินออมทั้งชีวิตของเขาเนี่ย500 ดอลลาร์เนี่ยฮะเพื่อแลกกับกาใบเก่าๆใบหนึ่งพร้อมกับสูตรลับที่เขียนใส่กระดาษแผ่นเล็กๆถ้าเขาไม่ยอมเสี่ยงในวันนั้น เราก็ไม่รู้จักชื่อของคำว่าโคคาโคล่าหรือโค้ก ในวันนี้ แต่เนื่องจากความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ของเขาทำให้เขากลายเป็นมหาเศรษฐีร่ำรวย และโลกทั้งโลกก็มีความสุขจากการได้ดื่มโค้กของเขา ที่ตัดสินใจในวันนั้น แล้วชีวิตคุณล่ะครับ คุณคิดว่า อะไรคือการเสี่ยงของคุณ ถ้าคุณไม่ยอมเสี่ยงเรื่องอะไรเลยนะคุณก็จะไม่ได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับชีวิตของคุณเลย นะครับ คุณฟังเรื่องนี้แล้วคิดยังไงบ้าง ช่วยคอมเมนต์ นะครับ แล้วก็แบ่งแชร์ความคิดกัน นะครับเรื่องกาใบนั้นกับโค้กที่มันเกิดขึ้น นะครับให้ชาวโลกได้รับรู้ และก็พวกเราจะได้รับรู้ถึงแนวคิดของพวกเรา แล้วก็ติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ